สวัสดีครับ ผมช่างเกมนะครับ วันนี้มาส่งงานนะฮะชิงชันทั้งลำนะครับ เร็งศูนย์นะครับ สวยเลยฮะ ใครสนใจทัก ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับ ของครับ ครับเดี๋ยวให้ช่างเด่นเทสนะครับ ยิงฝานู่น โดนนะครับ เราเดินไปดูกัน ฝายุบเข้าไปเลยนะครับ มันเต็มครับ ขอบคุณครับ